ความรักล่าสุดของเบสและตงตงแห่โฟกัสสีหน้าเบสชาวเน็ตลั่นผิดปกติบ่งบอกชัดเจนเรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจและแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเป็นเรื่องราวความรักของนางเอกสาวคนดังเบสรักวนีและตงตงกฤษกรเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะแถมล่าสุดยังถูกโยงเขาเมาคู่รักดาราไม่กล้าเลิกกันเพราะกลัวพ่อฝ่ายหญิงตงตงเลยรีบอัปเดตเรื่องราวความรักซึ่งเจ้าตัวก็ได้เคลียร์ให้ฟังทุกประเด็นกับเบสช่วงท้ายหลังเงียบไปช่วงนี้ผมทำงานหนักช่วงนี้ผมจริงจังกับละครหนักมากคนก็ไม่ค่อยได้เห็นผมอัปเดตนั่นนี่เพราะผมถ่ายละครสี่วันอีกสามวันผมไปเรียนหนักมากเราก็ยังคุยกันอยู่เรื่อยก็คุยกันอยู่ครับก็ยังเหมือนเดิมความสัมพันธ์มันน้อยลงไหมพอเรายุ่งก็ยังเหมือนเดิมครับถ้าน้อยลงก็อาจจะเป็นที่ทุกคนได้เห็นนู่นนี่นั่นน้อยลงผมก็มาทางทำงานมากขึ้นปัญหาไหมกับการไม่มีเวลาให้น้องก็ยังไม่มีครับแต่คิดว่าเขาก็คงคิดว่าผมอาจจะไปทางงานหนักมากเกินไปน้องก็เข้าใจใช่ไหมเพราะเขาเองก็ถ่ายละครด้วยใช่ครับก็ต้องเข้าใจกันนะครับเพราะว่าผมก็บอกไปไว้ก่อนว่าละครเรื่องนี้มันหนักมากสำหรับผมก็ต้องไปเรียนรำลิเกเครียดมากแทบจะไม่มีเวลาไม่มีเวลาให้เบสมีบ่นบ้างไหมมีนิดนึงครับแฟนถามหารูปคู่ไหมมีครับผมก็อยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยคือตอนนี้ผมยังไม่ได้ไปไหนเลยตอนนี้ทำงานอย่างเดียวเลยและล่าสุดทำเอาชาวเน็ตพากันสงสัยและจับผิดเมื่อได้เห็นคลิปเก่าที่คู่รักคนดังอย่างตงตงกฤษกรและเบสรักวนีซึ่งคลิปดังกล่าวกำลังถูกชาวเน็ตพูดถึงในโลกของ TikTok โดยผู้ใช้ TikTok รายดังกล่าวได้แคปรูปภาพมาจากรายการซึ่งหน้าของเบสกลับไม่ยิ้มแย้มจึงทำให้ชาวเน็ตที่เห็นคลิปดังกล่าวได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นว่าหน้าเบสแบบเมื่อยแล้วรักษาดูหน้าเบสด้วยไม่ต้องรักษาหน้าไม่ต้องรักษาน้ำใจเมื่อหมดใจก็จบดีๆผู้หญิงเขามีเซนส์เหนื่อยก็พอเถอะค่ะพักเพื่อเดินต่ออยากให้เบสโสดคิดว่าต้องมีความสุขมากกว่านี้หน้าเบสบ่งบอกทุกอย่างผู้หญิงจะรักมากขึ้นเรื่อยๆแต่ผู้ชายอันนี้ไม่พูดดีกว่าเบสนิ่งผิดปกตินะซึ่งในคลิปนั้นตงตงและเบสได้ยืนยันว่าทั้งคู่ยังรักกันจริงไม่ได้เป็นการคบเพื่อสร้างคอนเทนต์อย่างที่หลายคนเข้าใจในคลิปนี้หาดูแบบเต็มๆก็จะเห็นว่าเบสหัวเราะและยิ้มในคลิปดังกล่าวแต่ภาพที่ชาวเน็ตแคปมาโพสต์ลงใน TikTok เป็นช่วงที่เจ้าตัวทำหน้านิ่งเท่านั้นเอง